อ่าน้องๆครับตอนนี้พี่เปลี่ยนชุดเป็นจอห์นวิกเรียบร้อยแล้วนะครับผม
Protect those you love.
ไม่ไม่ได้เปลี่ยน ชุดดิเขาเรียกเปลี่ยนอะไร <laughs> เปลี่ยนทรงผมอะเห็นว่ามีค่า status อะไรสัก อย่างเนี่ยเนี่ย skill ติดตัวด้วย
Do what you have to.
อัตราความเสียหายของเกราะลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มความทนทานของเกราะ มันคืออะไร skill เหรอ ใช่ไหมน่าเป็น skill นะ โอเค ไป เริ่มกันเลยดีกว่า ไป สู้สมรภูมิ คืออะไรอ่ะ เป็นทีมเหรอ อ๋อไม่ทีมนี่ สู้สมรภูมิ ลงช้า รีบลงได้ปะ เดี๋ยวตาย <laughs> ไม่หรอก เดี๋ยวของจะหมดก่อน โอ้โห มาถึงก็ยิงกันเลย ชิบหายแล้ว ปืนไม่มี ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ปืนไม่มีครับ เหี้ยกดเบิ้ล กดเบิ้ลวิ่งเฉย เออ มาแล้ว มีแล้วมึง ยิงกันไปก่อน ยิงกันไปก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ไง นี่ ขอแม่นๆ ขอแม่นๆ อยู่ไหนวะ นี่มีกล่องศพอยู่ แสดงว่ายังอยู่แถวนี้ดิ ใช่ปะโอ้ย อักมาอีกแล้ว วิ่งในบ้านนี่ว่ะนี่ว้า ปืนไรนี่ ยังวะ คือลืมกดเลือกแบบทีมมา อยากลองเล่นดูอะมันเป็นยังไง แบบทีม อันนี้คืออยู่ๆก็มาแบบเดียว เหลือกี่ตัวเนี่ย เหลือสามห้าตัว พื้นที่ปลอดภัย เขตปลอดภัยจะแสดงใน สี่สิบ วิ นะครับ วิ่ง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 อุ๊ย อะไรฮะ ซัดกันแล้วเหรอ อุ้ยนู่นไง เอ้าเหี้ยตรงนี้ดีกว่า นี่ ห้าห้า อุ้ยไกลว่ะ อุ้ยโดนยิงอ่ะเจ็บจุงพุนเลย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยไหนวะ นี่แน่ ทายทาย อุ้ยเชี่ยโดนโดนโดนกู ตกใจเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะเอาตัวไหน เย็ดเป็ด ชิบหายไม่รู้จะเอาตัวไหนเลย ไปไหนแล้ววะ อยู่แถวนี้ป่ะ ใช่ใช่ไหม นี่ไง นี่แน่ติงนางนางตังนิงชะเอิงเอิงเอย โอ้ยนู่นกันนู่นนู่นนู่น เฉียไม่โดนวะ โอ้ <laughs> อย่าไปบอกใครเขานะว่าเคยยิงปืนมา นี่สายเหลืองเอาไป โอ้ตาย สงสัยถ้าเล่นแบบ เล่นทีมเนี่ยโดนแน่ๆเลย <laughs> ดูทรงแล้ว เออ ไม่รู้ละใช้ไปก่อนปืนอะไรก็อุ้ย airdrop มา นี่แน่ ชาติรัก รักชาติหรือเปล่า คนไม่ค่อยเล่น ทีมกันหรือเปล่าเนี่ยเล่นเอ้ยคนไม่ค่อยเล่นเดี่ยวกันหรือเปล่าหรือไงอุ้ยอะไรอะ snipe เหรอ treatment sniper เออเอาสักหน่อย อืม โอ้ airdrop อยู่ไกลว่ะ airdrop หรือโดนอะโดนอะโดนมันทำอะไรได้ โดนทำอะไร เอ้ยใครยิงวะ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมเนี่ย สวัสดีครับแบงค์ โทษนะครับ อ้าวโดนหายไปแล้วโดนมันทำอะไรได้อะไม่รู้เลย ใครยิงปะวะ นี่แน่ โอ้เดี๋ยวเล็งไม่ยิงนะที <laughs> ยิงไปก่อนสิ เพื่อจะโดน ดูดิ นั่งกินเห็ดตรงเนี้ยโคตรโล่งเลย คุณพระ เก็บของ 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 โอ้โห ยังเยอะเลย อะไรวะเนี่ย ไปไหนกันหมดอะ นี่เล่นมือเดียวแล้วเนี่ย เนี่ย <laughs> โคตรคุยเลย อะไรวะเนี่ย แมงกะไซเหรอ ลองขี่แมงกะไซได้ไหม จะโดนยิงก่อนปะวะ ครับ ซิ่งซิ่ง งั้นงั้น โอ้ย งั้นงั้นงั้น ไม่เจออะไรเลย เฮ้ยมันเงียบจริงๆนะเนี่ย เกมนี้เขามีคนเล่นหรือเปล่า <laughs> ฮะ หรือว่าเรามาเลือกหมวดที่เขาไม่เล่นกัน หรือยังไง บอกที ทำไมมันเงียบอย่างงี้ นี่ไง เอ้าวิ่งเป็นนารูโตะเลยมึง ทำไมไม่โดนเลยอ่ะ นี่เนี่ยโดนแล้วเม็ดหนึ่ง เฮ้ย <laughs> อะไรอะ จ่อแต่ยิงไม่โดน คืออะไรอะ คืออะไรนี่ ไม่ใช่แล้ว ถามจริง คนเหรอ กูเริ่มชักไม่แน่ใจแล้ว อยากตายอ่ะ <laughs> อยากอยากจบเกมอ่ะ แล้วก็ลองไปเลือกหมวดอื่นดูอ่ะ จริงๆนะ ถ้ากูยังวิ่งไม่เจออีกนะ อ่ะ ส่งเสียงเรียก เรียกตีนหน่อยแล้วกัน เฮ้ยนั่นไงกูโดนแล้วเรียกตีนปุ๊บ เหี้ยใช้อูซี่ยิง โอ้ตาย อูซี่โคตรเบาเลย ไม่ได้เปลี่ยนปืน airdrop อีกแล้ว เนี่ยโลกของการเปลี่ยนปืนนี่กูยังแก้ไม่ได้นะเอาจริง <laughs> นู่นไง เนี่ย อ้าวโดนเฉยบทจะโดนก็โดน อ้าวนี่ไง เฮ้ยเหมือนรู้ตัวว่ะ นี่โอ้ เป็นไง <laughs> ฟุก ไอ้เค คือลูกกระสุนวิวิถีกระสุนนะมันไปช้าต้องกะจังหวะว่ะ เออ มีคนเล่นไหมเนี่ยถามจริง หาเห็ดกินดีกว่ากู นี่ไง เฮ้ยเฟี้ยวว่ะอยู่หลังหินด้วย อ้าวยิงกันเองเฉยพวกมึง โอ้โหยิงโคตรยากเอาเฮียดีแล้วกัน นี่ <laughs> มึงเดี๋ยวมึงโดนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อน ทำไมไม่โดนอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะ ต้องให้โดนเลยใช่ไหมฮะ ต้องให้แดงคือไม่ต้องกะใช่ปะ ยังไงวะเดี๋ยวกูขอเรียนรู้เกมนี้ <laughs> ไปเรื่อยๆหน่อย <laughs> แม่ง Battle Royale ฮะเนี่ยนี่ไง นี่เต็มหลัง พี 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 เต็มหลังจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่กันเองเฉย นี่ พี่อีกตัวหนึ่งไงน้องนี่แน่ โอ้ตาย น้องๆหยุดกันหรือเปล่าครับหรือไง หรือพี่เจอบอท โอ้ตายโอเค รอบนี้รอบที่สี่นะเนี่ยเล่น โอเคเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าครับแต่พี่อัพคลิปก่อน เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเล่นทีมดูแล้วกันหรือลองเล่น โหมดอื่นดู ทำไมแม่นอย่างนี้วะเก่งว่ะ